สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีพฤษภหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะสำหรับความรักคนที่มีแฟนแล้วนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2563 นะคะ ความรักของใครที่ยังดีๆอยู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แม่หมอขอแนะนำว่าไม่ต้องมาฟังคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวคุณจะไม่สบายใจนะคะสำหรับคนที่ มีความรักที่ไม่ชัดเจนนะคะนะคุยกันนะคะ แต่ยังไม่ได้สถานะนะคะ ก็คืออยู่ในคลิปนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าความรักคุณมีปัญหานะคะ แต่ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ไม่ต้องฟังคลิปนี้ด้วยเช่นกันเนาะ นะคะ การพยากรณ์เป็นวงกว้างนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปที่ใคร ดังนั้นมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หากเรื่องราวไม่ดีนะคะ อย่าเก็บไปเป็น เรื่องที่ทำให้คุณเสียใจหรือเศร้านะคะ หรือเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อใจนะคะนะก็อย่าไปฟังอย่าไปจำนะคะ ถือว่าฟังเพื่อความบันเทิงนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ พฤษภนะคะ พฤษภ ตัวตนคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้นะสภาพจิตใจคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ สองคทานะคะ ช่วงนี้เหมือนรอการติดต่อหรือเปล่านะคะ พูดคุย Queen of Cups หวั่นไหวเนาะ นะคะ จิตใจรอการติดต่อนะคะ จากฝั่งนู้นหรือช่วงนี้คุณอาจจะไปส่องเฟซส่อง IG เขามากเป็นพิเศษนะคะ ในตัวสองคทาบางทีพฤษภบางคนคุยกับชาวต่างชาติต่างภาษา หรือระหว่าง คุณกับเขาอาจจะมีการติดต่อสื่อสารกันนั่นแหละนะคะ แล้วก็ Queen of Cups เองเราก็รู้สึกหวั่นไหวนะคะเหงาเหงาอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็รู้สึกว่ารักคนนี้แล้วก็ผูกพันกับคนนี้มากๆเลยนะคะ ใน10คทาเองงานอาจจะเยอะนะคะ หรือบางทีระหว่างคุณกับเขานะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องราวที่หนักอกหนักใจนะคะนะภาระเยอะนะคะ หรือมันมีเรื่องราวปัญหาที่ค่อนข้างที่จะมากนะคะ ที่คุณแบกรับไว้ที่คุณพยายามที่จะฝ่าฟันทุกอย่างมานะคะ จนถึงบัดนี้เนาะ แล้วทีนี้นะคะ เรื่องราวที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สองถ้วยนะคะ พบรักกันก็มีการพูดคุยกันอยู่นะคะ ดูดีล่ะ แล้วก็ได้เป็น The Devil นะคะ อาจจะมีบรรยากาศของความหึงหวงเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ รักแรงหึงแรงนะคะ แล้วก็ใครบางคนอาจจะเป็นคนเจ้าชู้นะคะ บางทีอาจจะมีความรักที่ซ้อนหรือมีเรื่องราวอะไรที่มัน ปิดบังไว้นะคะ ในตัว The Devil เองเนาะนะคะแล้วก็สี่ดาบนะคะ ที่ผ่านมาก็เริ่มนิ่งๆนะ เงียบๆหายไป นะคะ ทักไปก็ไม่ตอบนะคะ หายเงียบไปเลยนะ มีอะไรเกิดขึ้นอีก 5ถ้วยนะคะเสียความรู้สึกนะ move on ไม่ได้นะคะ ในเรื่องราวของความผิดพลาดหรือผิดหวัง ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะคะว่า ตอนนี้นะคุณรู้สึก กับคนของคุณอย่างไรบ้างนะคะ คุณรู้สึกกับเขาอย่างไรบ้าง ใบแรกนะคะ The Lover คุณรักเขามากอะคุณยังหลงไหลได้ปลื้มเขามากๆเลย เขาเป็นทุกอย่างของคุณนะคะนะเขาเป็นทุกความผูกพันของคุณเลยนะคะ แล้วก็ได้ Queen of Cups นะคะ เขามีเสน่ห์แล้วก็อบอุ่นสำหรับคุณมากๆเลยนะคะ ได้เป็น The Moon นะคะ คุณรู้สึกถึงความ หวั่นใจกับคนคนนี้มากๆ คุณคิดมากกับเขานะคะ คุณไม่อยากจะเสียเขาไปเลยในตัว The Moon นะคะ คุณกังวลใจมากเป็นพิเศษนะคะ กับคนคนนี้เนาะ อ่ะ แล้วทีนี้นะคะ ฝั่งนู้นนะ แฟนของคุณน่ะหรือคนที่คุณคุยด้วยนะคะ ตอนนี้ชีวิตเขามีเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ ที่เป็นจุดเด่นนะคะนะ ใบแรกได้เป็น2ดาบนะคะ ช่วงนี้เขามีเรื่องราวที่เขาต้องตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างเนาะ แต่เขายังตัดสินใจไม่ได้เลยนะคะ เขายังลังเลอยู่เลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้การสื่อสารอะไรระหว่างคุณกับเขาอาจจะบกพร่องนิดนึงนะคะ อาจจะมีการพูดจาที่ไม่ดี หรือช่วงนี้เขาอาจจะพูดจากับคนอื่นไม่ดีก็ได้เนาะ แล้วก็อาจจะปิดเรื่องการติดต่อสื่อสารนะคะ บล็อกไลน์บล็อกเฟซก็เป็นไปได้นะคะนะ แล้วก็ได้เป็น Queen of Wands นะคะ ฝั่งนู้นอาจจะยุ่งเกี่ยวกับงานเยอะ นะคะ สนใจเรื่องงานหรือบางทีอาจจะมี พวก อาจจะมีคนที่เป็นลักษณะแม่ม่ายอะไรบางอย่างที่เข้ามาพัวพันกับเขาก็เป็นไปได้เนาะในตัวของ Queen of Wands นะคะนะ ต่อมานะคะ ได้เป็น10ถ้วย ฝั่งนู้นเขา มีเรื่องราวอะไรหรือเปล่า เขาไปมีครอบครัวใหม่หรือเปล่าระหว่างคุณกับเขาอันนี้เลิกกันแล้วก็ถอยกันมาแล้วใช่ไหมคะ นะคะ ฝั่งนู้นเหมือนเขาไปพบเจอใครไม่รู้ว่าที่ถูกใจนะคะ เหมือนจะสร้างครอบครัวใหม่เลยนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะหมายถึงว่าช่วงนี้เขาอาจจะมีความสุขเกี่ยวกับความสำเร็จ อาจจะในครอบครัวพ่อแม่เขาก็ได้เนาะ หรือไม่ก็ในที่ทำงานก็เป็นไปได้นะคะ แล้วมีอะไรอีกคะ ได้เป็น2เหรียญนะคะนะ ก็หมุนเงินหนักอยู่นะคะ ก็มีเรื่องราวของการหมุนเงิน แล้วก็เรื่องราวของความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่เหมือนให้ความแน่ชัดแน่นอนไม่ได้นะคะ เลี้ยงไว้อยู่2ความสัมพันธ์นะคะนะ เหมือนสร้างโลกไว้2ใบเลยนะคะนะ สำหรับเรื่องแย่ๆที่ไม่ค่อยดีเนาะนะ อย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ มันไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะนะ บางทีเรื่องนี้อาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะคะ นะ ต่อมานะคะ ตอนนี้นะคะ เขารู้สึกกับคุณว่าอย่างไรบ้างนะคะนะ ที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ ใบแรกนะคะ King of Pentacles นะคะ เขารู้สึกว่าคุณดูดีนะคะ แล้วก็ คือ มั่นคงนั่นแหละ ดูมีฐานะที่ดีนะคะ นะ ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ ยังส่งเสียช่วยเหลือเรื่องเงินทองกันอยู่นะคะ ในตัวของ King of Pentacles เอง ต่อมา ได้เป็น King of Wands นะคะ ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีพวกเรื่องธุรกิจอะไรหรือเปล่าที่เกี่ยวข้องกันนะ หรือบางทีตัวคุณนะอาจจะเป็นแบบเหมือนผู้นำครอบครัวด้วยซ้ำไป คุณเป็นคนทำงานเก่งหาเงินเก่งนะคะนะ ที่เขารู้สึกกับคุณนะเขารู้สึกว่าคุณนะมีอำนาจเหนือกว่าเขาอีก นะคะ ต่อมานะคะได้เป็น Judgment ที่เขารู้สึกกับคุณนะ เขารู้สึกว่ามันเหมือน มีอะไรบางอย่างแหละที่พยายามที่จะเตือนเขานะคะ หรือมีเมสเสจอะไรบางอย่างที่จะเตือนเขา หรือมีข้อความอยู่ในหัว ที่จะเตือนเขาอยู่ตลอดเวลาน่ะ ว่าระหว่างคุณกับเขาว่า คือมีบุญมีกรรมอะไรที่ต้องแบบมาร่วมกันอยู่นะคะนะ หรือถ้าเกิดเขาไปทำความผิดอะไรอ่ะ มันยังมีสิ่งเหล่านี้ก้องอยู่ในหัวเขาตลอดเวลานะคะ ว่าเขายังมีคุณอยู่ เขาต้องกลับมาดูแลคุณ เขาต้องแบบเหมือนต้องได้รับผิดชอบอะไรคุณสักอย่างนะคะ ในตัว Judgment เองอาจจะหมายถึงว่าเขาอาจจะอยากติดต่อหรือพูดคุยอะไรกับคุณบางอย่างนะคะ ในตัว Judgment เองนะคะนะ หรือเขาอาจจะรอให้คุณติดต่อเขาไปก็ได้นะคะ ในตัว Judgment นะ ต่อมานะคะ เรามาดูว่า เดือนพฤษภานี้นะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ จะเป็นไปอย่างไรบ้างนะคะนะ จะเป็นไปอย่างไรบ้าง แม่หมอขออนุญาตเปลี่ยนสำรับไพ่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ จะเป็นไปอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรกนะคะ9คทานะคะ ก็มีเรื่องที่ มันเสียความรู้สึกกันอยู่นะคะ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ทิ้งไปไหนเนาะ แล้วก็8คทานะคะ อาจจะวุ่นวายกับงาน หรือมันอาจจะมีเรื่องที่จะต้องทำเยอะแยะนะคะ นะ ต้องเคลียร์ ต้องพูดคุยนะ อาจจะมีการส่งเมสเสจหรือข้อความอะไรเข้ามาพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ได้เป็น1ดาบ ไม่สิ1ดาบถูกแล้วเนาะ ได้เป็น1ดาบนะคะ ขอโทษนะคะ อาจจะมีเรื่องราวจุกจิกเนาะระหว่างคุณกับเขาที่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะนะด้วยความที่เอาแต่อารมณ์เนาะอาจจะพูดจาถกเถียงกันนะคะด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะในตัวของ Eight of Swords นะแล้วก็ได้เป็น สี่คทานะคะแต่ก็กลับมาคืนดีกันได้นะคะใครบางคนเองอาจจะกลับมาเคลียร์หรืออาจจะกลับเข้ามาบ้านนะคะหลังจากที่ห่างหายไปแล้วนะคะหรืออาจจะได้มีการพูดจาติดต่อกันนะคะ ต่อมามีอะไรเกิดขึ้นอีก ได้เป็น สี่ถ้วยนะคะแต่ว่า มันก็อาจจะมี บรรยากาศของใครบางคนที่ขี้บ่นหรือรู้สึกไม่ค่อยจะ ทำตัวไม่ค่อยจะพอใจอะไรเลยนะในเดือนนี้นะคะเพราะว่าอาจจะมีเรื่องราวหลายๆเรื่องที่มันค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยจะบิ้วอารมณ์สักเท่าไหร่เนาะด้วยสถานการณ์บ้านเมืองเราเป็นอย่างนี้ด้วยนะคะนะ ต่อมานะคะได้เป็น สามเหรียญนะคะระหว่างพวกคุณก็จะมีการพูดคุยติดต่อกันนะคะอาจจะคุยกันด้วยเรื่องเงินหรือว่าอาจจะยังคุยกันด้วยเรื่องของโซเชียลก็เป็นไปได้นะคะหรืออาจจะต้องมีอะไรที่จะต้องได้ทำร่วมกันอยู่นะคะในตัวของสามเหรียญนะคะ ต่อมาได้เป็นอัศวินคทานะคะนะความสัมพันธ์นี้ก็ จะไปไปมาๆเนาะนะคะเดี๋ยวเขาจะกลับมาพูดคุยกับคุณนะคะ ต่อมานะคะได้เป็น Queen of Swords นะแต่เหมือนคุณจะยื่นไม้ตายอะไรบางอย่างกับเขานะ Queen of Swords เนี่ยคุณจะขี้หึงขี้หวงมากเป็นพิเศษนะเนี่ย แล้วถ้าเขาไม่สามารถรับเงื่อนไขคุณได้หรือเขาทำผิดอ่ะเหมือนคุณจะ ใจแข็งอ่ะเหมือนคุณจะตัดเขาไปเลยอ่ะ นะคะขอไพ่ใบสรุปสำหรับเดือนนี้หน่อยนะความสัมพันธ์ ได้เป็น8ดาบนะคะก็ยังเป็นเรื่องที่อึดอัดใจอยู่หลายๆอย่างยังไม่สามารถที่จะเคลียร์กันได้นะคะแล้วก็บางเรื่องเองพูดออกไปก็ยังไม่ได้นะคะนะต้องทนทนยอมยอมไปก่อนนะคะนะในตัวของ8ดาบเองมันมีความอึดอัดที่เกิดขึ้นนะคะปัญหามันเรื้อรังเนาะอาจจะมีปัญหาหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะคะขอคำแนะนำจากแองเจิลหน่อยนะคะ ให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ บางเรื่องเราก็อยากจะพูดไปแต่เราก็เหมือนพูดไปไม่ได้ต่างฝ่ายก็ต่างพูดไปไม่ได้เนาะ ใบแรกนะคะได้เป็น codependency นะคะนะสำหรับบางคนเองอาจจะมีปัญหานะคะระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีใครบางคนติด เรื่องของสุราหรือสารเสพติดอะไรบางอย่างนะคะซึ่งอาจจะทำให้ พวกคุณมีปัญหากันได้นะคะ หรือบางคนแบบว่าเหมือนดื่มไวน์ย้อมใจอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะนะแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะ ในตรงนี้เองบางอย่างเองเราก็เหมือนยึดติดกับการพึ่งพาหรือการที่จะต้องมีเขามากจนเกินไปนะคะ ก็เลยทำให้เหมือนเราปล่อยวางอะไรหลายๆอย่างไม่ได้นะคะ ก็เลยทำให้เราอาจจะทะเลาะกันนะคะ หรือบางที เราอาจจะยึดติดกับเรื่องราวที่เราเหมือนเคยได้รับปฏิบัติมา หรือตอนที่เราอยู่คนเดียวหรืออยู่กับใครคนอื่นเราเคยได้รับการดูแลที่ดีอะไรประมาณนี้ เราอาจจะอยากให้เขาดูแลเราให้ดีแบบนั้นก็ได้เนาะนะก็อาจจะทำให้มีปากเสียงกันนะคะ ต่อมานะคะ ได้เป็น engagement นะคะสำหรับบางคนเองนะคะ คู่ที่พวกคุณคบอยู่เนี่ย อาจจะสามารถพัฒนาไปถึงขั้นมั่นหมายได้นะคะ ในอนาคตนะคะ หรือบางคนเองอาจจะ เป็นคนที่แต่งงานกันไปแล้วนะคะนะพวกคุณก็เป็นคู่กันนั่นแหละนะคะ ที่จะต้องรำลึกถึงครั้งเก่านะคะ กว่าจะ ได้มาแต่งงานกันมันก็ใช้เวลาเนาะ ต่อมานะคะได้เป็น separation นะคะ บางทีในช่วงพฤษภาคมนี้อาจจะเป็นช่วงที่เราต้อง เหมือนจะมีช่วงจังหวะที่ระหว่างคุณกับเขาอาจจะดูห่างเหินกันนะคะ อาจจะเป็นแค่สักพักเดียวนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ตลอดไปนะคะนะสำหรับบางคู่เองถ้าปัญหาไม่หนักเองถ้าปัญหาไม่หนักนะคะนะก็อาจจะมีลักษณะว่าไปไปมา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 ไปไปเขาอาจจะต้องไปทำงานที่อื่นนะคะ ในตัวของ King of Wands เองนะคะ ไม่สิอัศวิน <laughs> Knight of Wands เองนะคะนะ อาจจะต้องไปทำงานที่อื่นแล้วก็เดินทางเยอะนะคะ อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่พวกคุณอาจจะได้แยกห่างกันนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้พวกคุณทะเลาะกันได้นะคะนะ ทีนี้ขอการ์ดแม่หมอนัทนะคะ แบบขำๆนะคะ ไม่ต้องคิดมากเนาะ ใจตรงกันนะคะ พวกคุณยังใจตรงกันอยู่นะคะ ใบที่2บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวนะคะ ใครไม่หุงข้าวให้แฟนกิน <laughs> นะคะอ่ะมา คิดเองเออเองเออเองใบนี้ออกบ่อยมาก โอเค ขอบคุณชาวราศีพฤษภนะคะ ขอให้พวกคุณมีความสุขแล้วก็สมหวังในเรื่องราวของความรัก หากติดขัดปัญหาอะไรขอให้หาทางแก้ไขแล้วก็ผ่านไปได้นะคะ กลับมาคืนดีกันพูดคุยกันเหมือนเดิมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ